โอเคมาต่อกันเลยดีกว่ากับLego Jurassic World ใหม่ต้องเรียกว่า Jurassic Park เพราะนี่เราลุยอยู่ใน section ของ Jurassic Park มากขึ้นมา เราจะลุยกันต่อเลยผมก็ไม่รู้ว่าเราต้องไปไหนต่อนะแต่ว่า หลังจากรอบที่แล้วที่เราได้ไปขุดอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ช่วย มันชื่อว่า ไทแรโนซอรัสใช่ไหมเอ้ยไม่ไทรเซราทอปทีนี้เหมือนว่ากลุ่มของเรานั้นจะได้ไปในกรงของทีเล็กแล้วล่ะ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ มาแล้วเฮ้ยช่วยหน่อยฝั่งนี้
Brachiosaur.
ฉันจะปีนต้นไม้หน่อยนะเฮ้ยแล้วนี่คืออะไรอ๋อโอเคต้องเก็บ mini kit มาเหมือนเป็นล็อบบี้โอ้กว้างนะเนี่ยเกมเนี้ยกว้างมากเลยช่วยด้วยโอเคเดี๋ยวช่วยแป๊บนึงตัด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 ลงมา โอเค มึงรอดแล้วขอบคุณมากเลยนี่เอาของรางวัลไปกูให้ตัวกู
Particularly
อ่ะมันคืออะไรอ่ะแล้วเราก็ได้ปริกทองคำมาเอ้ยเราผ่านไปตรงนี้ไปไม่ได้เชี่ยเอ้ยเราต้องไปไหนต่ออ๋อโอเคผมได้ไอ้แท่งทองไม่ ต้องชิ้นส่วนเลโก้ทองมาจากไอ้คนนั้นที่เราช่วยมา แล้วเราก็เลือกนี่ไงไทรเซราทอปเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ มีไทรเซราทอปแบบกระดูกด้วยวะเฮ้ยเชี่ยมันคืออะไรอ่ะมันมีได้ไงอ่ะเฮ้ยแต่มีกระเท่มีกระเท่ วิ่งมาแล้ว กูชนแม่งเลยไอ้เชี่ย ข้างบนนั้นมีแท่งทองเฮ้ย นี่มันตัวพ่นพิษนี่หว่าใช่ไหมผมเคยเห็นใน PB ไอ้เชี่ย ใครก็ได้ช่วยด้วยมึงมาโอ้ยพ่นพิษใส่คิดว่ากูกลัวมึง ขวิดแม่งขวิดกูตายไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งลุม มึงลุมยิงกูไอ้เหี้ยตัวแทงจะเข้าไปล้วง carry ไอ้เหี้ยกระเด็นไป พวกมึงเหี้ยไปให้หมดไอ้เหี้ยวู้ฮู้วู้ฮู้ขอบคุณครับที่ช่วยผม อ่ะเตะบันไดให้
Here, come on up.
ขอบคุณมากขึ้นมาได้ โอเคแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนตัวขึ้นไปอุ้ยเชี่ยพวกที่นั่นมันพ่นพิษใส่ฉันไอ้เชี่ยบอกเลยว่าโคตรน่ากลัวออกมาแล้วโอเคอุ้ยกองที่นั่นเราจะไม่ยุ่งเราจะไม่ยุ่งโอเคเราต้องไปทางซ้ายซึ่งน่าจะไกลใช่ไหมไม่ไกลนี่หว่าโอเควิ่ง วิ่งไอ้เชี่ยวิ่งไป
We gotta clear this road.
โอเค เราต้องเคลียร์ถนนเดี๋ยวนี้
Doesn't anyone have a jackhammer or something?
เฮ้ยใครมีที่ขุดหรืออะไรบางอย่างหรือเปล่านี่ไงมึงไปฝังไว้ทำไมอ่ะนี่ที่ขุดนี่เฮ้ยแจ๋วเลยรอแป๊บนึง โอเคมึงจะขุดให้ใช่ไหมสวยหินแพ้กูได้หนึ่งแต้มโอ้ยมึงทะเลาะกับหินไอ้เหี้ย โอเคเพื่อนเอ้ย what's up ขึ้นรถมาโอเค ขึ้นมาสวยโดดขึ้นดีๆแล้วเราก็ลุยกันต่อเลยโอเคผมว่าบรรยากาศการขับรถมันค่อนข้างดีอ่ะฝนตกเชี่ยไม่ดีละโอเคถึงแล้วถึงเวลาเตรียมตัว
You're not getting through here unless
เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเราจะลงทำไม
wannabe dinosaur ding-dings.
เรารอขับตามรอขับตามเฮ้ยฉันคิดว่าคุณไม่รู้แน่ๆเลย แนวเสาแอนกี้โลซอรัสน่าจะโจมตีนะเมื่อมันเจ็บ ใช่แล้วแล้วมันก็จะพลิกตัวไปพลิกตัวมาตัดฉากมาที่ห้องแลบ
Oh, I finished debugging the phones,
เอ้ยเชี่ยฉันลืม รับโทรศัพท์ไป
but the system's going to be
เลยเอ้ยไม่ฉันคุยโทรศัพท์เสร็จ แล้ว
compiling for 18 to 20 minutes, so some of the minor systems, they might go on and off for a while.
งานมันน่าจะเสร็จไปประมาณ 18 ไม่ก็ 20 นาทีนะ
Anybody want a soda or something?
ใครเอาโซดาไหมเฮ้ยเงียบก่อน นี่แน่ แล้วมันก็ขึ้นมาข้างบน กูปล้นละกูเอาไปละ บ้านกูจะ รวยกูจะได้ 1.5 ล้าน
Fences are failing all over the park. Security systems are shutting down.
โอ้เชี่ยรั้วร่วงว่ะ เฮ้อไอเชี่ยรถติดรั้ว
Phones are out too.
เชี่ยโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้ด้วย เชี่ย blue screen ด้วยไอเชี่ยเอ้ย
Access mode programming.
คอมกูก็เจ๊งอีก
You didn't say the magic word.
นายไม่ได้พูด magic word นะ
I wonder if perhaps you would be good enough to
คำว่า please คือ magic word ใช่ไหม ไอเชี่ยมึง
I'm going with him.
ฉันจะไปกับเขาเองแล้วเราก็ตัดมาตรงนี้เลย
Hey, what did I touch?
เฮ้ย
You didn't touch anything. You stopped.
เกิดอะไรขึ้นอ่ะอย่าไปจับอะไรเลยเราหยุดอยู่ไอ้ที่นี่วาดรูป เด็กน้อยคนนี้ไม่รู้อะไรเฮ้ย รู้สึกถึงนั่นไหม ฮะ นั่นมันแก้วสองอัน เฮ้ยแก้วสั่นแก้วร่วง เชี่ยอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ เชี่ย โอ้ อือหือ ไอ้เชี่ยล้วน 1,000 โวลต์ไม่ไอ้เชี่ยอ่ะทีเล็กมึงเอารั้วมาทำไม แม่งกัดชัวร์แม่งเคลี้ยงทิ้ง เชี่ยแล้ว เชี่ยลงรถโอ้ยเชี่ยกูไปคนแรกแล้วไอ้เชี่ยวิ่งก่อนได้เปรียบกูปิดประตูเข้าบ้านกูรอดแล้วเข้าห้องส้วมเลยไอ้เชี่ย
Where does he think he's going?
เฮ้ยคิดว่าเขาไป ไหนอ่ะ
You gotta go, you gotta go.
เขาน่าจะไปในสิ่งที่เขาน่าจะไป โอ้โอ โอ้โอไอ้เชี่ย เฮ้ยเด็กขับรถเป็นปะวะ เด็กน่าจะขับรถไม่เป็นชิบหายละรถผู้ใหญ่อยู่ข้างหลังด้วย เชี่ยเฮ้อทีแรกตัวเป็นๆเฮ้ยเชี่ย โอ้ยแม่งกระแทกรถ แม่งกระแทกอีกแล้วไอ้เชี่ยรถพลิกคว่ำชิบหายละ เชี่ย แม่งเหยียบแม่งจะแดก เฮ้ยเอาไงอะ เฮ้ยมึงอะโอ้ยแม่งตอบกลับด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงจะสู้กับทีเล็กอะ ไอ้เชี่ยมึงจะทำยังไงอะ เฮ้ยเหี้ยตัวขาสั่นเลยเหี้ยตัวสั่นเลยเฮ้ยเราควรทำไงดี เราต้องช่วยเด็กสองคนนี้มาให้ได้ไป ทุบทุบทุบนี่ ไม่เราไม่รู้เราไม่มีด็อกเตอร์โอเค ทุบทุบ ผมว่าอันนี้แน่ๆอันนี้แน่ๆโอเค DNA คุงก็มาเหมือนกัน ต้องคนนี้ชัวร์ๆมา ใช้ไม่ได้ขาดของเอาเหี้ยของขาดอันนี้ ตัดไม้ โอเค นี่ไงเจอแล้วเอามา เราจะไปใส่ เฮ้ยเสียบเข้าไปแล้วเราก็หมุน อึบอึบอึบเป็นการหมุนเพื่อเปิดน้ำใช่ไหม ฉีดน้ำเข้าไป เอาเฮ้ยมันได้ฉีดน้ำไอ้เหี้ยดูดน้ำน้ำหายโอเคเราไปประกอบ ไอ้เหี้ยทีเล็กมึงเจอกู น่ามีของดีมาให้เว้ยไอ้เหี้ย มันคือสายฟ้า 10,000 โวลต์ มาแล้วกูมาแล้วมึง กูหมุนวุบวุบวุบเฮ้ยมึงเล่นเพลงนี้ตอนนี้เลยนะ แล้วมันก็ เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ไอ้เหี้ยกระดูกไอ้เหี้ยมึงล่อทีเล็กเป็นหมาเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยฉันได้กินกระดูกกระดูก เฮ้ยนี่มันกระดูกนี่หว่าไอ้เหี้ยแดกแม่งเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยกระดูกหลอกกูด้วย เฮ้ยตอนนั้นต้องเลยไปขุดช่วยเด็กเอาว่า ระหว่างนี้แหละมันถึงเวลารอด ออกมาเด็กๆออกมาจากหลุมเดี๋ยวนี้เฮ้ยไอ้เหี้ยมีแต่ซากเหี้ยเลยเนี่ยเด็กกลัว ปุ๊บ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 ปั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 ๊บเราประกอบคันลังเพื่อยกรถใช่ไหม ชึบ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 เรียบร้อยโอเค โดดเดียบเร็ว เด็กออกมา เอื้อ ขาดมาแล้วหนึ่งคนโอเค ต้องไปดึงตัวต้องไปดึงตัว มึงใช้มึงนี่แหละออกมา เอ้ยเร็วเร็ว เอ้ย โอเคช่วยได้หนึ่งคนแล้ว ไอ้เชี่ยเอ้ยสายเสือกพัง โอ้โหกูรอดกูรอด เล็กเมอร์พี่โอเค โอเคแล้วไงต่อแล้วไงต่อนี่คืออะไรตัวละครบางตัวสามารถตะโกนเพื่อทำให้กระจกแตกได้ไหนลอง ฮะอีกรอบดิ อุ้ยเหี้ยมึงกรีดดังสัตว์โอ้ยไอ้เหี้ยกระจกแตกโอ้ยมึงพลังกรีดไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ฮะเสียงเหี้ยอะไร เหี้ยเสียงดังเหลือเกิน นี่ กัดแม่งงับงับ อร่อยหรือเปล่าวะ ไม่อร่อยเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยโดดขึ้นไปบนรถ ทำไรอ่ะ เฮ้ยหยิบ flare มาได้เอา flare ไปล่อ หยุดเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ย เฮ้ยไปเอาเด็กเลยโอเคมันล่อให้เชี่ยมึงคนดีว่ะ โอเคไปเรารีบวิ่งไป เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องประกอบ เร็ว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  เร็วเร็วรีบเร็วรีบเร็วไอ้ที่นั่นรอให้อยู่เดี๋ยวที่นั่นไม่รอดโอเค รัวรัวรัวเอ้ยแรงผู้หญิงมันไหวปะเนี่ยโอเคได้อยู่ อุ้ยอีแม่แข็งแรงใช้ได้ ไอ้ที่นี่ก็ยืนดูไม่ช่วยกูเลยไอ้เหี้ย โอเคเกี่ยว เฮ้ยเกี่ยวเรียบร้อยโอเคไอ้ที่นี่โดดข้ามเชือกมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยโอเคไปมาถึงเวลาเฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิด เตะแม่งให้ดึง ดูดิดูท่ายืนนี่ยืนหนาวหรือยืนกลัวเฮ้ยช่วยน้องมาเร็ว ไปช่วยน้องมา ไม่ได้จะกรีดไอ้เหี้ยช่วยน้องช่วยน้องโอเค เฮ้ยออกมา เร็วเร็วดิออกมา เชี่ยนั่นรอให้อยู่ เชี่ยโยนไปนู่นเอาเชี่ยแม่งไม่สนข้างหน้ามีห้องน้ำเฮ้อเฮ้อ เฮ้อประกอบประกอบประกอบนี่กูสร้างกำบังเอื้อพังเอ้ยล้ม อุ้ยเชี่ยหวัดดีครับไม้กวาดไหม ฮะไม้กวาด ว้าไอ้เหี้ย อ้าว นี่ขัดฟันให้ บริการเป็นหมอไอ้เหี้ยเอาขึ้นไปแล้วหนึ่งว่ะ ลากเลื่อยมา เฮ้ยแงะแฉลงแงะเอ้ยจะกูจะหั่นให้เฮ้ย เชี่ย มันมาแล้ว ผมคานเข้าไปอยู่ข้างใน กรีดอัดหน้าแม่งเลยกูก็คำรับปิดปากไอ้เหี้ยอย่างเงียบเงียบ ไปไป เฮ้ยจะล่วงดึงก่อนดึงก่อนไอ้เหี้ยล่วงไปนี่บอกเลยว่าไม่น่าสู้ดี อย่าแค่ดึงเชือกมา เฮ้ยเชี่ยรถจะล่วงหลบซ้ายแล้วมันก็ปักต้นไม้โอเค ไอ้เหี้ยติดจอกูไอ้เหี้ยน้ำลายเลโก้ไอ้สัตว์ เฮ้ยจะทำอะไรกูโอ้ยเหี้ยนี่มันก็กรีดแสบหูจังเลยไอ้เหี้ย เฮ้ย ลงบนไม้ไม่เจ็บ โอเค โอ้ย เฮ้ยกูรอดแล้วเนี่ย ครบ3-2 ทิม มี่ ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรพ่อผมติด ไม่ใช่พ่อปะวะเฮ้ยน่าใช่แหละมากันอย่างนี้ละ โอ้โห นี่กูเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย Crash Bandicoot หรือว่ากูจูราสสิกปาร์คเนี่ยไอ้เหี้ยโอเคมา อันนี้เราต้องไปหาของซึ่งไม่มีแน่ๆโอเคพังเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยไดโนเสาร์นี่คนต่อยไดโนเสาร์ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันน็อกมันไม่ได้ตายแต่มันน็อก โอเคต้องรีบไปเฮ้ยอันนี้ ขุดเลยเร็วเฮ้ยหมูติดต้นไม้ เรารีบขุดก่อนโอเคเราจะรีบเอานี้ไปมันหายไปไหนวะ ไอ้เหี้ยประกอบเข้าไปโอเคแล้วก็หมุนเพื่อให้น้ำไหลไม่ไหลน้ำไหลหรือว่าน้ำดูดวะ เปิดงี้น่าจะไหลนี่ไงไหลแล้วไอ้เหี้ย ซัดซากกระดูกมาเต็มเลยโอเคแล้วตัวเราประกอบกระดูกได้โอเคสวยงามรอบนี้เดี๋ยวกูจะต่อเป็นมันคือ เทมโบลีนอ่ะ มันคือบันไดโอเคสวยงาม คืออะไร กดเลข2เป็นการบูทแล้วก็สับตัวกดเลข3วู้ฮู้ โอ้ยเคไอ้เหี้ยเด้งเป็นม้าหมุนอ้าวเหี้ยแต่เด้งมาผิดคนไอ้สัตว์ต้องให้ลูกสาวมายืนรับพ่อแล้วก็ให้พ่อดีตัวไปเด้งลูกสาวขึ้นมาโอเคสวยงาม นี่ยิมนาสติกวู้ฮู้โดดขึ้นมาเฮ้ยไม่มีให้หัน ไม่มีพ่อกูแต่กูมีเหรียญ คุยยังหินแม่งเลยโอเคสวยงาม ประกอบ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 บันไดลงมาแล้วเราก็ปีนขึ้นไป ที่บี้หัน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 โอเค เป็นเถาวัลย์ให้ปีน โอเควู้ฮู้ วู้ฮู้ มาแล้วไอ้เหี้ยโอเคนี่คืออะไรอ่ะ กดเลข3อ๋ออย่างนี้เลยอ่ะอุ้ยไอ้เหี้ย มึงมาทำงานนี้ทำไมอ่ะ ปาหินโอเค โอเคแล้วก็เป็นสะพานเราต้องค่อยๆไปอันนี้เดี๋ยวล่วง ผู้ไปทางอาจคำผ่านอย่างสวัสดิภาพ ประกอบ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 ตอนนี้คือไปช่วยทีมเป็นพ่อลูกกันมาไอ้ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค โอ้โห โดดผ้าใบไม่ข้ามโอเค อันนี้กระโดดเฮือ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  แล้วก็เฮ้ยไม่ได้กระโดดกลับไอ้เหี้ยจะขึ้นอันนี้ วู้ฮู้ขึ้นมาแล้ว อันนี้ต้องตัวละครแบบนี้แน่นอนไหวสบายมาก อันนี้ใช้เชือกตัดซึ่งยังไม่มาแต่เราเอาเฮ้ยปลาติดเหี้ยอะไร โอเคเรียบร้อยปีนขึ้นไปไอ้ที่ผมว่าอาจจะไม่ใช่พ่อลูกกันก็ได้ผมว่าไม่น่าใช่พ่อลูกเหมือนกันผมลืมแล้วผมลืมในเรื่องแล้วเหมือนกัน โอเคมาหันแม่งช่วยลงมาทิม มาเร็วไอ้หนูเฮ้ยไอ้เหี้ยมาถึงเวลาของกูเฮ้ย เจอกูพลังชาวล็อกไอ้เหี้ยมาแล้วทิม
You okay?
เป็นไรเปล่า เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเกือบตาย
It's okay.
เอาหน้ากูก็เกือบตายเหมือนกัน
Just give me a hand.
ส่งมือมา เฮ้ย โอเคจากหัวอกคนเกือบตายด้วยกัน โอเคเราก็ค่อยๆปีนลง อ่ะโอเค
Climbing is you never, never look down.
โอเค จำไว้อย่ามองข้างล่างเด็ดขาดอู้กูเผลอมองว้าย กูบอกแล้วอย่ามอง
Oh no.
โอ้โหกูว่าไม่ดีเลยไปเร็ว รถล่วง โอ้ยแม่วิ่งไต่ลงมามึงจะกลัวทำไมเนี่ยถ้ามึงไต่ได้ขนาดนี้เนี่ยไอ้เหี้ย อุ้ย แล้วก็สไลด์ไอ้เหี้ยสไลด์ต้นไม้เป็นสไลเดอร์เลยแล้วก็ลงมาพร้อมกับ มันคืออะไรเมื่อกี้มันถืออะไรมา อุ้ยชิบหาย อุ้ยรอดด้วยแล้วก็ประกอบมาเป็น รถคันใหม่แล้วก็ขึ้นเรียบร้อยพร้อมขับเลย
Well,
ว้าว
we're back
ไอ้เชี่ย
in the car again.
เรากลับมารถอีกรอบนึง แต่เป็นรถไฟ
At least you're out of the tree.
อย่างน้อยก็ออกมาได้ เฮ้ยขับได้ด้วย ไอ้เชี่ยนี่กูเล่นที่อะไรอยู่เนี่ยเฮ้ยโอเคกำลังเสริมมาแล้ว
Here's the other car.
เฮ้ย ขับรถอีกคันเนี่ยอลัน อลัน โอ้ยไอ้เชี่ยกูรอดได้ไงอ่ะ กูน็อก เฮ้ย เอียน กูแกล้งตาย อุ้ย
Chance moving him.
เชี่ยแล้วไปต้องรีบย้าย
Please, chances.
ได้โปรดย้ายกูที โอ้โหขอบคุณขี้เกียจเดินไอ้เหี้ยนี่แดกกำลังเฮ้ยมาแล้วชิบหายละต้องหนี สตาร์ทรถหนีแล้วก็เพ่นป่าลาบ อย่าบอกนะผมได้ขับนั่นไงกูได้ขับจริงด้วยไม่ได้ขับดิได้ทำอะไรอ่ะ ไม่ได้ขับเหรอเฮ้ยขับนี่หว่ากูขับอยู่ชิบหายเอ้ย โอเค ไอ้เหี้ยทีเล็ก ใครโยนที่อะไรไปอ่ะเฮ้ยผมจะรู้ได้ไงว่าอะไรมาไงอ่ะเฮ้ยหลบโอ้ลองหลบอย่างงี้โอเค get แล้ว get แล้ว get แล้วโอเค โอเค มาเฮ้ยหลบหลบหลบนี่เฉียงนี้เฉียงนี้เฮ้ยทางนี้เฉียงทางนี้ เฮ้ยอุ้ยหลบไม่ได้หลบไม่พ้นชิบหายกำลังจะตายเฮ้ยไอ้เหี้ย โอเคผมรอ โอเคเลี้ยวหลบ เลี้ยวหลบเฮ้ยหลบฝั่งนี้หลบฝั่งนี้โอเคสวยงามสวยงาม โอเคโอเค มาดิไอ้เหี้ยมึงตามกูมา มึงตามกูมามันตามอยู่กูจะพูดทำไมเนี่ย มันตามกูอยู่ ช่วยด้วย เฮ้ยทางนั้นไม่ได้ขึ้นไปข้างบนน่าจะขึ้นไปหน่อย รอดแล้วใช่ไหมวู้ฮู้ขับออกมาแบบหล่อเท่
Think they'll have that on the tour?
เฮ้อโอเคเฮ้ยแม่งแค่ทางลัดไอ้เหี้ยมันฉลาดกว่ากูอีกไอ้เหี้ยเฮ้ยมันประชิดตัว อุ้ยมันคำรามแบบใกล้ๆมันคำรามแบบใกล้ๆเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะทำเหี้ยอะไรมันจะทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยทีเล็กไอ้เหี้ยยิ้วกู เฮ้ยเฮ้ยเตรียมหลบเตรียมหลบหลบอะไรไม่รู้หลบไว้ก่อนโอ้ยโอ้ยมันชนรถมันชนรถกูไอ้เหี้ย เออเออ ดิบดิบอุ้ยโอเคกลับมาเป็นแบบเดิมโอเค เราหลบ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 สักทางหนึ่ง หลบสักทางหนึ่ง เฮ้ยหลบโว้วโว้วเกือบแล้วเย้ยโอเค cutscene มันติดต้นไม้ไอ้เหี้ยไว้ไอ้โง่ไอ้ไอ้เหี้ย พวกกูนั่นแม่งอ้าวเฮ้ยแม่งน็อกเลยเฮ้ยรอดแล้วไอ้เหี้ย
Remind me to thank John for a lovely weekend.
เอ้ยจำไว้ด้วยนะว่าต้องขอบคุณจอนใครคือจอนวะ
We will never find the commander
เฮ้ยเชี่ย
Covered his tracks far too well.
เราจะ หาไม่เจอเลยหรือไง มันไปถึงไหนแล้ว เฮ้ย กูพูดแล้วกูพูด magic word แล้ว เหยียบ แม่ง
Shutting down the entire system.
เฮ้ยเชี่ยปิดระบบทุกอย่างเดี๋ยวนี้เลย
The only way to wipe out everything that he did.
เราจะลบทุกอย่างที่เขาทำไว้ ไอ้เหี้ยนี่นอนเพลินเลยเฮ้ย นี่ไอ้เหี้ยจะขี้เก๊กอีกไอ้ซัดนอนไป
Please shut down the system.
ปิดระบบเลย อุ้ย มืดเลย นี่ยิ้ม
It's okay.
โอเค
Look, see that?
ดูดิเห็น ไหม
It's on. It worked.
มันทำได้
The shutdown tripped the circuit breakers.
shutdown แล้วมันทำได้
3 minutes, I can have the power back on in the entire park.
ระบบมันยังดี อยู่ 3 นาทีก่อนที่พลังงานจะ กลับมา
Just to be safe, I want everybody in the emergency bunker
เพื่อความปลอดภัยที่อยากให้ทุก คนนั้นไปแอบในบังเกอร์
until Mr. Arnold returns and the whole system's up and running again.
ใช่แล้วล่ะก่อนที่พลังงานจะกลับ มา
Hiring Nedry was a mistake.
เฮ้ยไอ้เหี้ยจ้างไอ้เหี้ยนั่นแม่งโคตรผิดพลาดเลยนี่ไงกำลังแซบเลยไอ้เหี้ยกับไก่
Should have been there by now.
เฮ้ยน่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ เฮ้ยเชี่ยนั่นคืออะไรอ่ะอุ้ยแม่งตกเขาไอ้เหี้ย ล้อติดลม เชี่ยเอ้ยไม่ดีเลย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย
Oh, nice boy.
โอ้ยเด็กดี เด็กดี
What do you want? What do you want? You want food?
ต้องการอะไรไก่ไหม ไม่ไก่มึงอ้อไอ้เหี้ยหน้ากูไอ้เหี้ยเฮ้ย มึงมาบนโลกกูได้ไงเอาไก่ให้กูนี่เอาไก่ไป ช่วยด้วยไอ้เหี้ย แล้วไฟก็ตกมาตรงนั้นโอเค